น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่าย เหมือนคนไม่บาย ใจหายมาหลายสิบคืน
โอ้ยนอนไม่หลับเลยเว้ยทำไงดีเนี่ยรบมาก็ทั้งวันแล้วเจอเสียงโปงเสียงปืนเสียงระเบิดทำให้เรารู้สึกว่าเรานอนไม่หลับเอาไงดีเนี่ยมียาอะไรที่ทำให้เราหลับได้ไหมเอ๊ะเรามีอยู่นี่หว่าอ่ะวางไป หลับไหมหลับเออเออหลับแล้วเว้ย อย่างนี้สิ
หนูก็ตกใจตื่น
เอาอีกแล้วไอ้พวกนี้เอาอีกแล้วคราวแล้วไม่เข็ดใช่ไหมนี่ไงกระโดดเหยงเลยมองหน้าหาเรื่องเหรอเรียบร้อยหน้าตาเป็นหมางงเลย <laughs> อุ๊ยตรงนี้มีฐานคนเว้ยเฮ้ยเอาแล้วสนุกอะสิเราไม่ได้มีความแค้นอะไรกับฐานนี้นะแต่ว่ารู้สึกสนุกก็อยากจะเข้ามาร่วมสนุกนิดหน่อยปิ้งนี่ไงเรามีของดีมาละเมืองงานนี้ ปิ้ง นั่นน่ะ ถือว่าเป็นการล่อกูสังเกตการอยู่ห่างๆบึ้มไหมกูว่าบึ้มนั่นไงตกใจแล้ว หยุด มันจะหยุดได้ไงมันเป็นหุ่นนั่นไงไปสองโอ้โหโอ้โหเขาเรียกว่ายิงทีเดียวในนกสองตัว ปิ้งปองไปแล้วไปไปแล้วไปแล้วโอ้ไปวิ่งวิ่งวิ่ง ไปแล้วแต่เอ้ยไอ้นี่เห็นไอ้เหี้ยนี่เห็นอ่าเอาละเจอปืนอารมณ์กูหน่อยเป็นไง ตามมาเมียบเลยนี่แดกไปสนุกจริงๆวันนี้ ปิ้ง เฮ้ย ตกใจ ระหว่างกล่องกับหุ่นมันตกใจอะไรเฮ้ยอะไร อะไรอะกล่องอะไรอยู่กลางฝนจะเอ๋อืม Easter egg surprise motherfucker เจอปืนอัดลมหน่อยเป็นไง เรียบร้อยแป๊บเดียวจบไอ้พอแล้วอีกกล่องยู่ปามาน้อยจัดการลูกนี่อีกลูกมามาลูกมาลูกเออดีมากลูกอย่ากลับไปอย่าเอาเพชรกีเลี้ยงให้ลูกอันนี้ไม่ต้องลูกนี่ตายแล้วลูก ส่วนนี้ยังไงเนี่ยฮะ ไม่ต้องใช้แล้วมั้ง โอ้ยช็อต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 โอ้ไปเลยไปทั้งหมาทั้งคนโอ้ยโอ้ยตื่น โอ้นี่หลับสนิทเลย ไม่ต้องบ่นแล้วว่าจะนอนไม่หลับ หลับอย่างมีความสุขเลยอย่างนี้ พอละพอละตื่นแล้วแหละอย่าเล่นมากเดี๋ยวก่อนกูปลุกหมาก่อนหมาก็ไปด้วย ตื่นลูกตื่นลูกโอเคหลับพอแล้วลูกปะฝนตกลูกอย่าเป็นหวัดเฮ้ยเดี๋ยวสิมาทีต้องเอาให้คุ้มดิมีตู้คอนเทนเนอร์อยู่สักหน่อยกล่องเพชรจัดเลยเอาไป โอ้โหเที่ยงคืนแล้วเว้ย เที่ยงคืนขนาดนี้ก็ไม่หลับไม่นอนนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ได้หลับอย่างเต็มอิ่มเรียบร้อยแล้วแต่ระเบิดเมื่อกี้มันแรงไปหน่อยนะกูว่าเราทำเกินไปกับทหารพวกนี้หรือเปล่า คงไม่ค่ายนี้มีคนขี้เกียจสองคนนะฮะเราก็ต้องไปตักเตือนสั่งสอนกันสักนิดนึงไม่ได้นะฮะเวลางานอย่างนี้อย่านอนหลับทับสิทธิ์ เอ้ยไม่เกี่ยวอะไรกันเลือกตั้งวะกระดึบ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  กระดึบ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 
Dit gaan terug na koloniale dae.
ยัง มันยังไม่รู้ตัว ยังคุยกันอยู่ กระดึบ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  มันไม่รู้ตัวจริงอะเนี่ยไอทหารพวกนี้นี่มันแข็งแกร่งจริงๆเรานี่แบบว่าประมาทกับพวกเขาไม่ได้จริงๆยังยังยังต้องต้องใกล้กว่านี้ต้องใกล้กว่านี้ เออไม่สนใจจริงๆนะเนี่ยทำงานโอ้โหนี่เป็นมนุษย์งานจริงๆต้องปรบมือฮะต้องปรบมือ เอ้ยอ้าว พูดไม่ทันขาดคำมึงเอาอีกแล้ว เอาแล้วมึง โดนแน่ มาแล้วเว้ยเริ่มได้ผลแล้วอ่าวิ่งเข้ามาก่อนคนแรกผมนี่ทิ้งปืนเลยฮะ เจ๊ อันแน่ตกใจตกใจ นอนลงไป ถือว่าเป็นเป็นลัทธิบูชาเอ่อนมนะฮะ ต้องทำการโค้งคำนับแบบสุภาพยังไม่รู้ตัวอสูบบุหรี่นะฮะ สูบบุหรี่ตอนทำงานเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะจ๊ะหลับร้อยเรียบร้อยหลับหลับดิเอาโหไอ้สองคนที่ตื่นทันทีนี่นี่คือวิธีการปลุกแบบสไตล์ Big Boss นะฮะไอ้คนนี้มองด้วยความสงสัย จะเข้าไปดีไหมนี่ไง นี่ไงนี่ ไม่ใช่เราเมื่อกี้กูกดพลาด <laughs> มือกูลั่น ช่วยไม่ได้ สักหน่อย มาแล้วไอ้สองไอ้สามตัวนี้มาพร้อมกันอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอ่ะบิสไลท์ จ๊ะเอ๋ เปี้ยงอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยวืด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 อืม ช่วยไม่ได้วืดก็ต้องยิงรอบ เอ้ยกูขึ้นมา reload ไม่มีแล้วเออแล้วก็ลง มาไอ้ตัวนี้มาแล้วไอ้นี่มาแล้ว ไอ้นี่มาแล้วเอ๊ะเอ้ย อะไรอะกองอะไร <laughs> โดนแน่มึง วิ่งเข้ามาก่อนไปอย่างแรกเอ้ย มันเจออะไรอ๋อเจอหมาโถหมานี่มันเกะกะจริงๆเข้ามาแล้วเฮ้อทิ้งปืนไม่สนใจเพื่อนเลยสงสัยอยากเจอลัทธิเดียวกัน นี่ อ่ะนอนเป็นเพื่อนไป อยากมีเพื่อนก็ไม่บอกอ่ะเนี่ยนอนเป็นเพื่อนแล้วอ่ะลัทธิอ่ะ ชาบูกันสองคน โอ้ตายบูชากันพอยังอ่ะเติบเลยนี่เติบเออ นี่ไงเรียบร้อยอยากโดนจัดหนัก ได้ เอาไอ้พุนเอาไอ้พุนเอาไอ้พุนโอ้โหเลือดเต็มตัวเลือดสาดจริงๆเรียบร้อยไม่เหลือมานี่ลูกมานี่อ่าดีมากค่อยเดินมาอ่า ตอนแรกบอกจะเลี้ยงเพดิกีถ้าเกิดทำดีกว่านี้อย่าเลี้ยงสเวนเซ่นลูกสักนิดนึงอย่าขี้เกียจมากสเน็กอ่ะไปรถถังนี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะฮะ อย่าเข้าไปใกล้ โอ้โหนั่งยองๆงี้เป็นลักษณะของ sniper นั่นไงว่าแล้ว ไอ้ไอ้ไอ้คนนี้มาคุมเป็น sniper ต้องมีคนมาคุมด้วยนะ sniper ต้องเจอกับ sniper ดิมองดูดาวอืมเป็นนักดาราศาสตร์เป็นไงอ่ะไอ้นี่ตกใจ เป็น sniper ก็ตกใจได้ไอ้ไอ้ไม่ไม่วืดยิงไปเรื่อยๆโอเคพลาดไปสามนัดเป็นไปได้ เอาแล้วกูมั่นใจว่ามันต้องมีอีกนั่นไงกูว่าแล้วรถถังบ้านเราก็มีเยอะแล้วไม่จำเป็นที่เราจะต้องเอากลับเอ้ยเดี๋ยวก่อนมีกี่คันวะ เจ็ดลู
Analysis complete.
สองคันด้วยเอาดิ
Enemy
มันต้องใช้แล้วปิ้วอ่ะยังไงเออ อืมเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งโชคดีเราหมอบทันอีกรอบหนึ่งมามันยังมีอีกคันหนึ่งเรียบร้อยอ่ะ ขัดลำกล้องไอ้พอเอ้ยลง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  sniper อ่าหมอบ ยังไงเอ้ยพังไหม โอ้ควันขึ้นวะเอ้ยมันมันทำ อย่าหันมาทางนี้ดิเฮ้ยเอาดิตอนนี้ super weapon อยู่อยู่ในมือเราแล้วตรงไหนอีก sniper ตรงนั้นอีกเอาเลยจัดให้หนักเอาดิปิ้วโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยหมอบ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  หลบทันไหม อืมยังทันอยู่หลบเก่งเก่งนี่ ไม่ได้แล้วต้องใช้แบบคลาสสิก อ้าว ไปบึ้มอะไรอีกอะโอ้โหไปโดนคน อ๋อ อุ๊ยเอ้ยไปใส่หมวก sniper sniper ไม่มีเกราะป้องกันอยู่แล้วเอ้ย โดนอะไรโดนแค่มือมันเอ้ยหน้าตาดีว่ะ หน้าตาดีก็หลับได้ ไอ้นี่เข้าใกล้แล้วต้องเจอกับปืนอัดลมอืมเรียบร้อยงวดนี้มาไม่ต้องกูเอง ตอนนี้ต้องเรียสเวนเซนแล้วถ้าใครมาใช้มันอีกเดี๋ยวคงได้ลิง เอ็ม เค อ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะอ้าว ไม่รู้อะไรซะแล้วอ้าวแน่ลงแบบ slow motion หล่อมากมั้งหล่อมากมั้งไอ้สัตว์เข้าใจไหมว่าผีผีใต้รถอ่ะมันจะมีอยู่ผีใต้เตียงกับผีใต้รถ ไม่เห็นไม่เห็นหลับ อืม ไปเลย ปาไอ้นี่หลบหน่อยพระเอกมาใช่ไหมไป นี่ตัวหนึ่งเพื่อนพระเอก กูติดตัวโกของจริงไปเอารถมึงไปด้วย เอาไปขับกันบนฟ้าเลยตรงนี้อยู่ใกล้ค่ายนะมันมีกับระเบิดวางอยู่เออช่วงนี้ขาดแคลนอยู่เว้ยสักหน่อยสักหน่อยใช้ไปเยอะเมื่อกี้โอเคขออันหนึ่งแล้วก็ไปเออหากินกันง่ายๆอย่างนี้เลยไปแล้ว โอ้ยของฟรีเว้ยของฟรีน้ำมันจะหมดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโลกน้ำมันโอ้ยจะรอบเข้าทางไหนดีนะ
Been updated.
ตรงนี้มันจะเป็นที่กดไฟใช่ไหมถ้าเรากดไฟอ่ะไอ้ทุกทหารมันก็จะเข้ามาก็ต้องเข้ามาทางนี้โอเคฮ่าฮ่าเสร็จกู ไปแล้ว เฮ้ยอะไรเฮ้ยเห็นก่อนเหรอ เห็นก่อนเหรอเออเดี๋ยวแผนพังเดี๋ยวแผนพังมันรู้ตัวกันซะแล้ว ว่า หมดหนุกเลยวิ่งวิ่งเอาปิดไฟเพื่อความสงสัยไปอีก อ่าอยู่กับแบบสงบสุขกันไม่ได้ก็ต้องให้เอาให้ถึงที่สุดอ่ะแถมตัวหนึ่งอ่ะ เอาเอาเอ้ย stun stun อย่า stun อ่าเบิ่มเบิ่มไปแล้วตรงนั้นเฮ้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  วางโอเคไปไปไปวิ่งวิ่งออกมาออกมาลูกออกมาลูกดีมากลูกออกมาลูกดูที่ใครมันจะกล้าเข้ามาอีก เอาสิ มาไหม ไม่เข้ามากูขโมยแล้วนะมาละมาอีกตัวหนึ่งละ
Will rise momentarily.
ไปอีกหนึ่งตัว ไม่เข็ดกับพวกนี้บนหอคอยเฮ้ยเอ้ยเอาไอ้ตรงไอ้ตัวนั่งก่อนอ่าต้องนั่งก่อนอ่าอ้าปากเรียบร้อยหลับ โชคดีกูทันเทค The Boss สอนมาดีบอกแล้วไอ้ตรงข้างบนหลับไง เฮ้ยอันนี้โอ้โหมันหันมาไวมาก สังเกตดูดีๆ หันมาไวมากเมื่อกี้ นอกจากว่าเราจะเข้ามาที่นี่เพื่อจะหาน้ำมันไปเติมรถแล้วเราจะหาทหารที่มีฝีมือดีกลับเข้าฐานนะฮะ บอกไว้ก่อน เนยเอ้ยปืนอัดลม เข้าไปใกล้ๆกว่านี้อีก เปี้ยงอืมดังอันนี้ดังเลย ดังเปี้ยงเลย เอาละเอาให้มันสงสัยกันถึงที่สุดเอ้ยเดี๋ยวก่อนมันฝนตกนี่หว่ามันก็ผุพังกันดิเนี่ยเฮ้ย อ่านแน่ อันแน่ ความกำดัดมันมีอยู่ทุกที่ จะมาก็มาเฮ้ย เอาแล้ว เจอหมาก่อนเร็วๆเร็วๆ เร็วๆอีกกล่องพังเร็วๆเงียนก็บอกมาจะได้ขึ้นมานี่ลัทธิอืม อ่าหมอบเคารพซะเคารพเคารพเคารพ เคารพอ่าไม่มีอะไรเคารพแล้วมีแต่ควันแล้วมึง อ่ะกระทืบแล้วกัน วิ่ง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 เหมือนนินจาอ๋อกระโดดว้าโอเคสเต็ปดี เอ้ยเอ้าเฮ้ยไอ้ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ใครเห็นใครเห็นเอ้ามันเอ้ยมันเห็นตรงไหนอ้าวช่างแม่งเอาดิเอาเลยไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์ไม่ไหวจะเคลียร์ยิงแม่งเลย เอาเลยตรงไหน อืมไม่ไหวแล้ว stealth นานเกินไปแล้ว รู้สึกเครียดเครียดหนักมาก จะจะปลดปล่อยด้วยการยิงใครสักคน ขอแบบเยอะๆนี่ไงมีโล่มีโล่ก็ไม่ได้ผลใครยิงกูโอ๊ยทหารอยู่นี่ไอ้นี่ต้องใช้ปืนอัดลม ปิ้วสตัน กระจอกกระจอกไอ้เดี๋ยวก่อนไอ้นี่ไอ้นี่ค่อยว่ากัน เอาตัวอื่นก่อนตรงไหนอีก นี่ นี่ไงอืมเอออย่าตายเอาอย่าตายเอาอย่าอย่าซ่ามากไปกลับกลับ ของปลอมของปลอมไปเกะกะ อืมโอ้โห โอ้โหวิ่ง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 ไม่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  โอ้โหโอ้ยทันอยู่โชคดีกูวิ่งไว โอ้โหมันมีเรียกกำลังเสริมมาอีกเวนะกู ข้างหลังอ่า ข้างหลังเหรอเอ้ยเอาเรียกกระสุนเสือกหมดอีกอ่ะ อืมไปเอ้ยระเบิดโอ้โห เห็นกันตามตาเลยเมื่อกี้เอ้ยนี่ไงมาแล้วโอเคจัดเลยนี่ไงอืมจรวดก่อน อย่างแรกต้องเล่นจรวดก่อนโอเคนี่ยิงหลังก่อนนี่ก็ตูด โอเคได้ได้ได้ครับได้ครับหาที่กำบังได้ครับ เรียบร้อยนี่ไงเปิดสเนอีสเตอร์ให้ฟังด้วยอ่ะ จะได้รำลึกถึง The Boss ทหารในตำนาน โอ้ตูดอืมถึงกับล้ม ยังไงโดนไหมโอ้โหโอ้โห นึกว่าไม่โดนที่ไหนได้ก็โดนอยู่อ่ะอ่ะตรงไหนอีกโอ้โหโอ้โหมีซ้ำมีซ้ำเอ้ยนี่ที่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ใส่เกาะใส่เกาะอ๋อใส่เกาะนึกว่าจะทำอะไรเราได้ก็เลยทำอะไรเราไม่ได้ ถือว่าอ่อนหัด นี่ไงยิงหมวกก่อน เรากลับมาเป็นสาย support แล้ว ได้ต่อไป ยิงเลยยิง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 มันยิงมันอ่ะอ่ะ นี่ไงยิงตูด เราชอบจริงๆเรื่องยิงตูดเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้นี่เดี๋ยวตายเออเอากลับบ้านก่อน พาเขาไป โรงพยาบาล นี่อีกอันนี้หลับพาเขาไปนอนที่บ้านโอ้โหเดี๋ยวก่อนไม่โดนไอ้ไอ้นี่ไอ้เวที่ฉลาด ยิงหามแม่งเลย <laughs> แล้วเป็นไงถึงกับล้มไอ้นี่อีก เกะกะ ตรงไหนนี่อีกอืมกลับบ้านกลับบ้านรักษาให้ไป ไอ้นี่ไอ้นี่มันฉลาดเกิน ไม่ไหวฉลาดใช่ไหม ยิงหัวแม่งเลยดิฉลาดเกินเราไม่เอากลับถ้าจะหมดแล้วมั้งโอเคเดี๋ยวกูกลับแล้วโอเค ขอรถหน่อย ในนี้ยังมีของให้น่าเก็บอีกเยอะ เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนี่ก็เช้าด้วย ไอ้นี่กล่องธรรมดาไม่เอากระจอกเอ้ยรถรถรถกูก็เอาไป ไปกลับบ้านลูก เดี๋ยวเลี้ยงไอติมบ๊ายบายยู เจอกันวอลลุ่มหน้าบ๊ายบาย